มาแล้ว ข้ามแบบนี้เลยนะคะ คล่องแคล่วมาก เอาละ
อันนี้ตัวผู้
ตัวผู้ โอ้โหตัวผู้สีสดสด สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าตุ้ยพาเพื่อนๆมาเที่ยวฟาร์มปลาคาร์ฟนะคะ ที่นี่ค่ะ รวมทรัพย์ฟาร์มนะคะ ที่นี่มีปลาคาร์ฟเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ไปค่ะ ไปชมพร้อมๆกัน สวัสดีค่ะ ถึงบ้านแล้ว ไปค่ะทำอะไรอยู่ไปเลย พี่ตามเลย สวัสดีนะคะ
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ นี่ไงเข้าบ้านโดยไม่รู้จักใครแล้วอ่ะ <laughs> บ่อใหญ่มาก ใหญ่มาก บ้านใหญ่มากด้วยนะคะ อุ๊ยแถวนี้สวย พี่ผ่านแบบว่าสวนองุ่นมาแบบโอ้โหมีความสุขเลย นี่ทำกันเองอ่ะสาวๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดมากค่ะ บ่อนี้เราน่าจะได้สักประมาณกี่ตัวเหรอคะ
โหเยอะนะคะนับไม่ได้หรอกค่ะ
นับไม่ได้หรอคะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปแยกไซส์ไงคะมันมีหลายไซส์
แล้วไซส์ที่เราต้องการเราก็เอาไปส่งขาย
ใช่
ไซส์เล็กก็เรามาปล่อยต่อไหมคะ
ไซส์ที่ไม่ได้ขนาดที่ลูกค้าต้องการเราก็ไม่เอา
ไม่เอา
ปล่อยบ่อเหมือนเดิม
อ่ะฮะก็เลี้ยงให้มันใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะ
อ๋อ เราก็เลยนับจำนวนตัวไม่ได้หรอกนะคะ แบบนี้ บ่อนี้กว้างใหญ่ขนาดไหนคะนี่หนึ่งบ่อ
ประมาณ
ไร่มะ
3 ไร่
บ่อหนึ่ง3 ไร่เลยเหรอคะ
สอง
2 ถึง 3 ไร่นะคะ แต่ละบ่อ สีสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ขนาดตัวเล็กอะสียังสดขนาดนี้นะคะ ป้าเริ่มอยากเห็นแล้วล่ะว่าเดี๋ยวเขาจะเอาอะไรตัก และตักใส่อะไร เราจะไปบ้านยังไง
ตักใส่ถุงเดี๋ยวตอนตักจะตกใจ
ตักใส่ถุง <laughs> ตกใจอย่างไร
แล้วเราจะไปด้วยมอเตอร์ไซค์
อ๋อ <laughs> ซิ่งมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวตอนตักจะตกใจ
จะตกใจนี่ค่ะ กลับมอเตอร์ไซค์รอแล้วล่ะ แสดงว่าแว้นกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
<laughs> ถุงหูหิ้วนะคะเพื่อนๆ ตักแล้ว คนเดียวด้วยนะคะ ตักแบบนี้เลย หิ้ว โอ้โหตกใจจริงๆ แทบจะไม่มีน้ำเลย แล้วคล้องเอาไว้นะคะคล้องเอาไว้ที่แบบว่าที่ไหล่อีกด้านนึงอ่ะ โอ้โห เอาละค่ะ มาแล้ว ส่ง ล็อตแรก
เราจะเว้นมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ
โอ้แว้นแบบชิลมากเลย ไปแล้ว2 ถุงแรก 1มาฟาร์มแต่ละที่ก็ได้ความรู้ทุกครั้งเลยนะคะ ความรู้ใหม่ๆด้วย 2 พาดเอาไว้ เอาละ คันที่2แว้น <laughs>
ช่วงอนุบาลแบบอนุบาลเล็กเลยก็คือเราจะปล่อยลูกไรในบ่ออะค่ะให้เขากินเพราะลูกไรมันจะเล็กตัวมันเล็กเขาจะสามารถกินได้
อ๋อลูกไล ค่ะ อย่างนั้นนั่นเองก็คือต้องกินลูกไลก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วพอเขาโตอายุประมาณกี่เดือนนะคะ เราถึงให้อาหารเม็ด
อ่ ประมาณสักอาทิตย์หรือ2 อาทิตย์เราก็จะเริ่มให้เป็นปลาป่นนะคะ
ปลาป่น
ใช่
อ๋อ อาทิตย์2อาทิตย์ให้ปลาป่นนะคะเพื่อนๆ
พอเขาเริ่มตัวใหญ่ขึ้นเราก็จะเอาปลาป่นผสมอาหารเม็ดเล็กๆอะค่ะให้กินใช่ให้เขาค่อยๆกิน
อ๋อฝึก อ๋อและอันนี้คืออายุกี่เดือนนะคะ
อันนี้ก็เดือนกว่าแล้วอะค่ะ
เดือนกว่าแล้วนะคะเพื่อนๆ
บอก
จริงๆแล้วเร็วมากเนาะ
ค่ะ มันอยู่ที่เราให้อาหารด้วยอะค่ะ
เพียง อยู่ที่อาหารของเราด้วย ว่าจะโตหรือไม่โต
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ ลูกไลสำคัญมากเลยไหมคะตอนแรก
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเราเอาลูกไลมาจากไหนคะ
ไปซื้อที่ตลาดปลาค่ะ
ก็คนเราไม่ต้องมีเจ้าประจำเนาะ
ใช่มีเจ้าประจำค่ะ
ปีนี้ที่ผ่านมา1เดือนเนี่ยป้าตุ้ยไม่ได้ลูกไลเลยนะ
อืมอาจจะเป็นเพราะอากาศหนาวด้วย
ใช่ หายากเลย ดูแล้ว อ้าว แล้วหนุ่มหล่อล่ะ อันนี้น็อกรอบเหรอ <laughs> หนุ่มหล่อทำไมยังไม่มา
เตรียมอ่าง
เตรียมอ่าง ที่เราเจอศัตรูบ้างไหมคะ
เนี่ยนะคะพวกกุ้งฝอยปู เนี่ย
กุ้งฝอยกับปูนี่คือศัตรูของเรา
ใช่
อ๋อ
ปูนี่เขาก็กินปลานะคะแล้วก็มีปลาไหลด้วยแต่อันนี้
อ๋อ ใช่
จะไม่ติดปกติจะลากติดบ้าง
ปลาไหล
ใช่ค่ะ
ถ้าบ่อปลาทองก็จะมีปัญหาเรื่องนี้เยอะเลย
อ๋อ
ปลาไหล ค่ะ เรากำลังมุดตามค่ะ โห ป้าตุ้ยไม่เห็นเลยพ่อกำลังให้อาหารอยู่ค่ะเพื่อนๆ เราไปดูกัน เราไปดูกัน เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนนะ ไม่งั้น มีทั้งหัว มีทั้ง <laughs> นี่อะไรเนี่ย เพลงของป๊อกเหรอ ก้มต่ำ <laughs> พ่อสวัสดีค่ะ หนูขอดูด้วยหน่อย <laughs> ข้อเข่าเสื่อมเลยเนี่ยแบบนี้
นี่กำลังให้อาหาร
อันนี้นะคะเป็นอาหารสำหรับลูกปลาเหรอคะ
ปลาเล็กค่ะ
หอบ <sighs> ป้าตุ้ยหอบเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราดูพ่อให้อาหารกันนะคะ อันนี้ฝอยมากเลย นี่คือปลาป่นที่น้องบอก
ใช่หวานรอบบ่อ
<sighs> อย่างนี้ทุกวันป้าตุ้ยคงแข็งแรงอ่ะ ทางนู้นอย่าเพิ่งเสร็จนะ <laughs> รอก่อน <laughs> ขอหนูดูหน่อย
บ่อนี้
<laughs> ค่ะ มีอีกบ่อนึง
น่าหลายบ่อ
อ๋อ ก็ให้แบบนี้นะคะ ก็คือหวานทั่วๆรอบบ่อ
รอบบ่อไอ้ที่ใส่ยอก็มี
ที่ใส่ยอก็มี เอา
มันกำลังจะ หนูอย่าไปยกเดี๋ยวมันหลุดหมดนะ
อ๋อ ทำไมเราใส่ยอล่ะคะ
คือไอ้พวกเนี้ยเวลาลมพัดอ่ะมันจะลอยเข้าฝั่งหมด
อ๋อ
ไอ้หน้าอาหารจม
อ๋อ มีทั้งอาหารจม
และอาหารลอย
และอาหารลอย อ๋อ เลือกกินเลือกกินตามใจชอบ
แล้วมีทั้งปลาป่น
มีทั้งปลาป่น และอาหารเม็ด
ช่วงนี้เพราะว่ามันยังกินอาหารเม็ดใหญ่ไม่ได้
ค่ะ เราก็เลย ตัวไหนก็กินปลาป่นได้ก็กินไป
ใช่
ตัวไหนกินอาหารใหญ่ได้ก็กินไป
เหม็นนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปลาป่น
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ตามสบายค่ะ
แล้วไอ้ปลาป่นเนี่ย สำหรับตัวมัน ตัวเล็ก
ตัวเล็กๆ อือฮึ
ๆมันเล็กมากอะ
ใช่
เวลาไอ้เม็ดนี้เวลาโดนน้ำมันก็จะเปื่อยแล้วมันจะเปื่อยช้า
ค่ะ
ช้ากว่าปลาป่น
อ่ะฮะ
มันก็เลือกเอา
ปลาป่นลอย อาหารเม็ดของเราก็คือจม
ลอย
ลอยเหมือนกัน
เห็นไหมเห็นตัวปลาไหม
เห็นค่ะ
ขาวๆอ่ะ
ป้าตุ้ยอะเห็น แต่ว่าเพื่อนอาจจะเห็นหรือเปล่า เนี่ย
นี่แหละขยับขยับไปนะ
ค่ะ
นะ
เห็นแล้วขึ้นมาแล้ว เพื่อนๆน่าจะเห็นแหละ
มันเริ่มมาขึ้นมากินอาหาร
แต่หอยเยอะมากเลยเนาะ
เยอะ
หอยพวกนี้นี่น่าจะขายได้นะคะพ่อ
ขายได้คือหอยขม
โอ้ แต่นี่หอยอะไรอ่ะ
ไอ้นี่หอยเจดีหอยที่ กินไม่ได้กินตัวมันเล็ก
เนาะ มันแย่งอาหารหรือว่ามันทำความสะอาดบ่อ
ก็ช่วยได้
ช่วยได้ นี่ไงขึ้นมาเป็นกลุ่ม
มันจะเริ่มขึ้นมากินอาหาร
เพื่อนๆเห็นไหมป้าตุ้ยจะลองซูมนะ
เนี่ยขึ้นมาเป็นฝูงเลยเห็นไหม แต่นี่เพิ่งเริ่มใส่ยอวันนี้ เพราะว่าอีกหน่อยหนึ่งอาหารตัวนี้มันกินได้ให้มันกินในยอแล้วก็เราก็จะเปลี่ยนอาหารเรื่อยไป
ค่ะป้าตุ้ยถามพ่อนะคะว่าเมื่อปลาเราได้ไซส์ที่เราต้องการแล้วเราเอาปลาขึ้นเรียบร้อย เราทำยังไงกับน้ำในบ่อ พ่อก็บอกว่าเราก็จะต้องปล่อยน้ำออกไปนะคะเพื่อนๆ โห ต้องดูดน้ำออกหมดเลยนะคะเพื่อนๆ
เขามีท่อปล่อยของเขาอยู่
แล้วเราต้องพักบ่อไว้ไหมคะพ่อสักกี่เดือนอะ
ไม่เคยพักเลย
ไม่เคย
ต้องย้ายอวนไม่ได้
อ๋ออวนต้องมีน้ำหนักมากๆ
แต่อันนี้เรายังไม่เอาขึ้นรถเข็นค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลากบ่อนู้นต่อ
อ๋อ
ก็เลยเดี๋ยวต้องเอาไปกองไว้ตรงนู้น
ไปเราก็จะได้ดูอีกบ่อหนึ่งนะคะ ยังทันยังทัน
ข้าวก่อนป่ะ
<sighs> อ๋อ ดึงข้ามไปอีกบ่อหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม น้องผู้ชายดึงไปทางนู้นแล้ว โห บรรยากาศสงบมากเลยอะค่ะ เวลาดูคนอื่นทำงานนี่มีความสุขจริงๆ ค่ะเพื่อนๆ ปลาที่เราขึ้นมาเนาะ เราก็เอามาพักไว้แบบนี้นะคะ นี่ คราวนี้แหละ เราจะเห็นว่าออกซิเจนบึมๆเลย นี่ แล้วก็มีน้ำด้วยนะคะ
อย่างนี้เขาจะตักปลาไปร่อนเอาตัวเล็กออก
อ๋อ วิธีล่อนเหรอคะ เอาละ ล่อนเอาตัวเล็กออก อ๋อ อย่างนี้ค่ะ อ๋อ ง่าย นี่ ง่ายไหมไม่รู้ ไม่ติดครีบด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่ เห็นไหม โอ้ยชาญฉลาด ก็คือตัวเล็กเขาก็ออกมานะคะ เป็นการคัดไซส์ไม่ต้องคัดทีละตัวแบบป้าเนาะ มาลาวีของป้านี่จับทีละตัวทีละตัวเลย อุ้ยดีจังเลย แบบนี้นะคะ ถ้าเขาไม่ออกทำไงอ่ะ
ก็เราก็จะเอาไปคัดน้อยที่สุดไงส่วนตัวเล็กๆที่มันใช้ไม่ได้มันก็จะเสียหายน้อยกว่าที่เราจะตักมาทั้งหมด
อ๋อค่ะ สรุปว่าเราจะเอาตัวใหญ่นี้
ไว้ขาย
อันนี้เราเลี้ยงต่อ
ใช่
อ๋อ อันนี้ยังเลี้ยงต่อนะคะ ป้าตุ้ยขอจับนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่ขนาดนี้ก็มีนะคะเพื่อนๆหลายไซส์
ใช่เขาจะมีหลายไซส์
ขนาดนี้ก็มี นี่คือไซส์ที่เราจะเอาใหญ่ๆ
ใช่ก็คือเราเริ่มขายได้ตั้งแต่ไซส์นี้ละ
3 นิ้ว
ใช่2 นิ้วครึ่ง3 นิ้ว
2 นิ้วครึ่ง 3 นิ้วแบบนี้นะคะ
ใช่
อ๋อ อะไรไหมเราอ่ะ
ออดี้ออดี้มานี่ลงมา
<laughs> ออดี้ ออดี้
ลงมา
ตูม <laughs> ลงได้สะบัดหรือเปล่า
ไปลากปลา
มา
ตัวขุด
<laughs>
ตัวขุดบ่อ
ตัวขุดบ่อ เอาละค่ะ เริ่มงานแล้วนะคะ บ่อที่2ว่า เราจะลากจากมุมนี้แล้วไปขึ้นตรงหัวมุมบ้านนะคะเพื่อนๆ
มันหมด
พ่อบอกว่าบ่อนี้ไม่เยอะนะคะ
เอาเยอะไปแล้ว
แต่ว่าเราได้ตัวใหญ่นะ โอ้ ปูตัวใหญ่เยอะมากเลยอะ จับขายเป็นพ่อแม่พันธุ์เลยตัวละ75 บาท
สงสาร
ส่งอีสาน
มันก็เห็นสารหรอก
กุ้งฝอยเต็มสวิงเลยนะคะเพื่อนๆ โห เอาละถ้าใครที่มีอาชีพหากุ้งฝอยนะคะ มารับช้อนตามบ่อปลาคาร์ฟได้เลยเยอะแยะ ปูนาเช่นเดียวกันนะคะ <laughs> หอยขมด้วย มาเลยแบ่งเปอร์เซ็นต์กัน เยอะจริงๆอ่ะ แล้วเราก็ขึ้นบ่อยด้วยใช่ไหมคะ อาทิตย์หนึ่งหลายบ่อ โหเป็นเงินเลยนะคะเพื่อนๆ ตาม นี่ค่ะ คุณลุงข้างบ้านมาช้อนกุ้ง
อ่า
ลุงเอากุ้งไปทำอะไร
ให้ปลากินค่ะ
ให้ปลากินค่ะ นี่ดูดิ เพื่อนๆคะกุ้งทั้งนั้นเลยเห็นไหมปลาดุกเหรอคะ
ปลาดุกปลา ช่อน
เพื่อนๆ คะ เรื่องราวของฟาร์มปลาคาร์ฟยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าป้าตุ้ยจะพาเพื่อนๆมาชมการคัดปลาค่ะ แล้วเราจะตามเขาไปส่งปลาคาร์ฟนะคะ ถึงตลาดปลาเลยค่ะ อย่าลืมตามชมด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ป้าตุ้ยต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ